เราจะไปดูบรรยากาศที่เราเคยไปถ่ายตอนนั้นยังไม่มีหิมะ วันนี้มีหิมะเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะ เห็นเป้าเดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้เรา ให้ดูบรรยากาศ โอ้แสง
คนมาปั้น
มาเล่น <laughs> มีคนมาปั้น
นี่กลางคืนต้องมีคนมาเล่น
มัน ต้องใส่ถุงมือ ที่เป็นในนั่นอ่ะสามารถกันในนี้ได้ดีว่ะเขามาปั้นดูดิ มีคนมาปั้น ใส่ถุงมือก่อนเย็นมาก สวยดีไหวให้
อ่ะพี่สัมผัสได้ป่ะ
หรือเธอจะถ่ายเป็นวิดีโอ
ตรงนี้ เห็นไหมสวยป่ะ สวยมันเป็นวิดีโอ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดก็ได้ โอ้โหหนามาก นะเดี๋ยวถ่ายให้
อ่ะ
โอ้ยเย็นมือโอ้ยไม่ได้
เป็นมือมากเลย
เย็นมือมาก
เอาไปใส่เอาวิว
มีชาลูกมีชาแล้วต้องหา
เอาคน เอาวิวให้เห็นต้นไม้พวกเนี้ย
หนึ่งสอง โอ้มันตั้งเวลาไว้เหรอ
เออแค่สามเอง
เอ้า ยืนขยับทำไมอ่ะ
เอาไง
หนึ่งสอง เราตั้งเวลาไว้มันก็จะนับสองหนึ่ง เอา
ตู้เย็นนะพี่มาถ่ายให้
ถ่ายข้างหน้า ตอนนี้เราก็เปลี่ยนกันถ่ายรูป
เอาสวยๆนี่หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเอาออกก่อน อ่ะหนึ่งพี่ โอเค
หนาว
ไป
ไปไปไปเย็นเย็น
ไป
ถึงที่หมาย
เราจะเดินไปนู่น ที่เราเคยไปถ่ายไว้ก่อนหน้านี้
พี่ถ่ายดีกว่าโอ๊ย
วันนี้เราจะไปถ่ายตรงโน้นเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูวิว เราจะเก็บภาพนี้ไว้ดู
เดี๋ยวไป
อ่ะเราจะถ่ายภูเขา ดูภูเขา
หนอนด้วย
มันย้อนแสง เราต้องเดินแบบระมัดระวังตอนนี้มือเย็นมากมือเย็นเย็น เย็นแบบว่าเหมือนไปแช่ในน้ำขังเลย อู้
ไม่มีใครเขาเดินด้วยนะจะบอกให้หนูเลย
ไม่มีใครมาบ้าเดินเรามีเราสองคนเลยวะ ไป เราก็จะฝ่ามันไป ดู
วิวสวย
อุ้ยขี้มูกไหล เย็น <laughs> มันเหมือนเดินอยู่ในน้ำแข็งนั่นแหละ มันเย็นมาก เฮ้ยจุดหมายแล้วตรงนู้นเขาเปิดให้เดินยังวะ เดี๋ยวนี้ทางนี้ มีคนเข้าไปยัง
มีคนเข้าไปอยู่คุณนิกกี้หยุดนะ โอ้โหแสงดีอ่ะ ดูน้องถ่ายรูป
เราเดิน เราจะพาเดินไปดูนี่ มันแดดออก แล้วเราจะไปกิน
พี่หันมาตรงนี้เดี๋ยวหนูจะ
หันไปละ
เดี๋ยวค่อยไปตัดเป็นภาพนิ่งให้หนูนะ เอาตรงนี้หน่อยดิ
โอ้
ถ่ายเป็นวิดีโอสักรูปจ้ะ
ที่ถ่ายวิดีโอ บรรยากาศ ดูสักก่อน ดูภูเขา มีแต่หิมะ
นี่พี่นิกกี้มีคนอยู่
ไปถ่ายตรงโน้นก่อน
ไป ก็เดินไปสิค่อยๆเดิน เป็นวิดีโอเหมือนกันแหละ
นี่ไง นี่เขาตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปใช่ปะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูป
เราก็ตั้งเดี๋ยว
ฮะ
ได้ปะ
ไหน
เราเข้าไปตัดเอา
ที่ตรงนี้
<laughs> สลาเงอยู่
ตรงนี้
ค่อยไปตัด เดี๋ยวพี่จะไปตัดให้ เราดูบรรยากาศภูเขาไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยระวังเราเดินแบบระมัดระวัง เดี๋ยวลื่น
เราจะลื่นเราต้องเดินแบบระมัดระวัง แล้วก็พากันมีมุมานะ นี่นั่น สไลด์
ตลกไป พี่เอาตรงนี้ให้หนูนะกดนะกดนะเนนดูนะ ดูวิว ด้วย
ไม่เอาขา
ไม่เอาขาด้วยเอาวิวอ่ะ
ก็เอาหมดเลย หนึ่ง หนึ่งสอง
ยิ้มทำไมวะ
เราก็มาเล่นน้ำแข็ง หนึ่งสอง
ไป เราจะไปถ่ายตรงหมวกแล้วเราก็จะกลับ เขาก็ใส่รองเท้าธรรมดาเดินได้แล้วก็ใส่ได้
เจ๊
ไหน
นี่นู่นยังไม่ถึงเลย ไปเดินไป
เนี่ยภูเขาลูกนั้นเห็นไหม
ว่ามันสูงดี
เออ
หิมะ เดินเยอะแยะ
ฮะ
เยอะ
เห็นไหมเพื่อนๆเรามาถึงแล้ว จุดที่เราจะมาคือตรงนั้น
แล้ว
เราก็จะกลับกัน
นี่บายเหรอวิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ อาจจะสองคนพี่น้องเหมือนเดิมอีกแล้ว
<laughs>
หาดู คราวที่แล้ว
ขาลุยขาลุย
เรามาแบบไม่มีหิมะนะคะวันนี้หิมะตก ตก2 วันติดแล้ว วันนี้ไม่มีแล้วนะคะตรงนี้มี ร่องรอยของหิมะอยู่เราต้องเดิน
มันก็จะมีแดดหน่อยๆ เราก็เดินแบบระมัดระวัง เราต้องจับราวไว้ อ้าวทำไมมีหิมะติดนิดเดียวเอง ที่จริงมันมีรีโมทกล้องอยู่นะไม่ได้เอามา โอ้ นี่ไง เรามาถึงแล้ว เราก็จะเดินกลับ <laughs> เรามาแค่ตรงนี้เราก็จะเดินกลับ
ดีๆนะพี่เนาะ
เออ เขาไม่ให้ขึ้นหรอกมั้งเขาพี่ว่า
โอ้คงไม่ขึ้นนะคะ
เพราะมันลื่น มันลื่น
วันนี้มันให้หนูขึ้นหนูไม่ขึ้นนะคะ
ทำไมภูเขาลูกนู้นไม่เห็นมีหิมะเลย
นี่ มองไม่เห็น
นี่ไง
บรรยากาศแบบดีมาก
เรามาถ่ายตรงนี้
โอ้พี่ชอบ มอกโพก็คือทะเลที่คนอยู่นี่ไม่ใช่งานนะ
นี่ไงถ่ายตรงนี้
ไม่ใช่งานไม่ใช่ผู้ชายจะเป็น ทะเล เดี๋ยวตัดเป็นภาพนิ่ง
พอดีแหละเราเดินไปเราไปซื้อกาแฟกิน
โอเคค่ะ จบแค่นี้นะคะเจอกันอีกทีปีหน้าเดี๋ยวมาถ่ายอีกนะคะ
จินจ้ะ
จริงจ้า จะอยู่ถึงปีหน้าปะวะ อ่ะพี่
หนึ่งสอง โอ้โหแดดสองตา
พี่มิกกี้นั่ง กล้องสวยของหนู เอาแนวนี้นะ นั่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งแช่ หนูว่าหนูกดไอ้นี่แล้วนี่หว่า เอาใหม่ หนึ่งสองสาม อันนี้ของพี่ยังไงเนี่ย
วิดีโอ
โอ้โหงาม
เอาไว้นั่นแหละตั้งไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวพี่
มองไม่เห็นเลยพี่แต่ก็เห็น
มันเห็นเดี๋ยวมันก็นี่
พี่ไปถ่ายน้องบ้างดิเอาด้านตรงนั้นเลยนะดีๆนะ เอาดีๆนะดีๆตัวเองอะดีๆ
หนึ่งสอง อ้าว ทำไมไม่ขึ้นน่ะ
ได้ยัง ขึ้นมา
ทำไมไม่ขึ้นตัวเลข
ไม่ต้องขึ้นตัวแรก
อ้าวเธอปรับแล้วเหรออ้าวมันก็ได้แล้วเลยหนึ่งสอง
เอาตรงนี้ด้วย
ตรงนี้
เอาเห็นวิวอะ พี่อยากตรงนี้ด้วย เอาเห็นขาให้หมดเลย
หนึ่งสอง สวยหนึ่งสองสวย
นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ มุม
หนึ่งสอง
ยิ้ม มา
ของพี่เฉย
พี่ของพี่เฉย
ไม่ต้องไปนู่นหรอกเอาแค่นี้ก็พอนะ
เอาแค่นี้ค่ะ
อุ้ยแต่ฝั่งนู้นภูเขาหิมะใส่เยอะแยะเลยว่ะ
กล้าเดินอ่ะ
เห็นไหม เราข้ามสะพานนู้นไปดูหิมะ
เออ เอาแค่วิวก็ดีๆแล้ว โอเค
ไม่ได้กระดาษทิชชู่มา ขี้มูกไหล มีความเย็นและเย็นมาก แล้วเราก็มีความมานะอดทนมาก นู่นไงปอเขาลูกนั้นสวย มีเป็ดน้ำด้วย นู่นไงภูเขา ปกคลุมไปด้วยหิมะ
คือถุงมือกระดกกระโสมากอะแบบเอาถุง นี่ไงโฟนยูที อยู่นี่เพีย หนึ่งสองสามกันหวยอะ
นี่ เห็นไหมดู ภูเขาลูกนู้น หิมะปกคลุม ดู เห็นยังนู่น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 
ถ่ายเป็นวิดีโอบ้างดีกว่า
นู่น นี่ตรงที่เรามาถ่าย
ต่างคนแล้วก็ต่างคนแล้วก็ต่างถ่าย
เราจะเดินไปนู่น โอเค เราไปละ เดี๋ยวเราไปถ่ายที่อื่นต่อโอเค
ขาจะแหกเอา
ไปเราเดินไป กลับกัน
เอาแล้ว
เราได้ภาพแล้ว เราได้เก็บภาพอันสวยงามแล้วเราจะจับกลับแล้วเราได้สมดังใจแล้วละ เราก็จะไปถ่ายตรงรูปหัวใจสีแดงใช่ไหมที่เราไปถ่าย
เออก็เป็น
ใช่เราจะไปจบที่รูปหัวใจสีแดง ของเราเหมือนเดิม ใส่ถุงมือ ไปเราก็เดินกลับละ เราถ่ายตรงนี้แล้วเราก็จะเดินกลับละ ต้องเดินแบบความระมัดระวัง แต่ที่รู้ๆหนาวมาก เย็นเจี๊ยบเลย ติดลบกี่องศานะ
ลูกแฟน ใช่อ่ะ
ภูเขาก็มีแต่หิมะเห็นไหม
ที่นี่คือ ใครไม่ตาผมสีไม่ได้เลย
เขาปั้นให้มันเป็นน้ำแข็งแล้วมันเลยอยู่เนาะ
อืม
มันก็เป็นน้ำแข็ง
เอาละสิ
เอาละสิ เราก็จะเดินขึ้นทาง
เอาละสิเอาละสิ
ชันละไอ้เชไอ้เช เฮ้ยเฮ้ย
เอาสิ
เฮ้ย
มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอะไร
เฮ้ยมีกระดานเล่นสไลด์ได้เนี่ย เดินแบบมั่นใจมากนะแต่เราเดินเหมือนแบบกลัวลื่น ไม่ไหวอะ
จะไม่มีอะไรหรอกมันก็ เที่ยวของเขา แต่ทางนี้มันก็มาเจอมาเลย
สวยงามไหมสวยงามไหม สวยงามตามท้องเรื่องไหม ถ้าเดินออกกำลังกาย
เราก็เดินเหมือนคนเดินออกกำลังกาย
เราก็ออกเหมือนกันอ่ะ อู้เย็นมือต้องเอามือล้วงกระเป๋า เย็นมาก
ภาพไม่สวยแล้วค่ะ โดนลมเหรอทำไมมันเย็น
ขาวไปด้วยหิมะ เรามีแดด เขาบอกว่าตรงนี้สวย เราก็ถ่าย
ตรงนี้แหละสวย
ฟึบ ฟึบ แหม
สร้างโครงถ่ายรูป
มันสะท้อนแสงอ่ะ มันสะท้อน โน่นไงหัวใจสีแดงที่เราจะไป Starbucks ตรงนี้มันเป็นที่เขาจุดพลุ
ไหน
ตรงนี้ที่เขาจุดพลุกัน
นี่เหรอตรงนี้เหรอคือหัวใจ พี่นิกกี้มายืนตรงนี้จะเห็นพอดีเลย ยืนนี้ ยืนตรงนั้นเดี๋ยวนะ โอเค เล่นของเห็นรูปหัวใจอยู่นะคะ
เราก็ไปตรงหัวใจสีแดง เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟ
ร้านไหนอ่ะ
นี่ไงหัวใจมกโพ
ไปหันไปทางนู้นดีกว่า
หัวใจนี่ไงสวยเปล่า เดี๋ยวเรามากันแล้ว รู้สึกว่าแดด จะส่อง
เจ๊ถ่ายให้หนูหน่อยดิ เอาตรงนี้นะ เดี๋ยวผัดกันหา
มา
เดี๋ยวก่อนพี่อย่างนี้ หนึ่งสองสาม อุ้ยตกใจ อยู่ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
ก็เห็นหัวใจนี่ด้วย
สองอะไรหนึ่งสอง
โอเคสวย อ่ะเอากล้องไว้ก่อนได้แหละค่ะ
โอ้ โหดูดี โอเค
เดี๋ยวถอดหมวกก่อน
เอาถือกันสองอันเลยนะ สองอันเลย แล้วก็ไปหัวใจด้านหน้า
มาละ
ด้านหน้านี้
จะไปร้านกาแฟแล้ว
นู่นไงไปด้านนู้นไงนู่นนะเอากล้อง
โหคลิปนี้ยาวมาก นาฬิกากี่โมงแล้วปอ
นี่ค่ะคุณพี่ นี่เลยค่ะ
เอาเดี๋ยว
ตรงนี้ถ่ายยัง ยังไม่เคยถ่ายใช่ไหมล่ะ
มาถ่ายแล้วก็
อ้าว
ที่ตั้งเป็นวิดีโอ
เราก็เป็นวิดีโอก็ได้แล้วเราก็ค่อยมาตัดต่อ หนึ่งสองสาม
แล้วเราก็มาถ่ายที่จุดนี้
หนึ่งสองสาม
จะสิ้นสุดที่จุดนี้กันนะคะ
เราจะจบกันที่จุดนี้นะคะหนึ่ง เราจะจบที่จุดนี้หนึ่งสองสาม ชีส ถ่ายรูปแบบไม่เปิดภาพ เออไม่เปิดเลยไม่เปิดเลยไม่เห็นเลย เจ๊เอาตรงนี้นะเอาให้เห็นตรงนี้นะอย่างนี้ เอาให้เห็นแบบ โอเค พอละ ไปปิดคลิปก่อน
โอเค วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ เราจบคลิปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย